รุ่งเจริญทรัพย์ ที่รี่เลย ที่รี่เข้าเมฆ เลข30 60นะคะ รุ่งเจริญทรัพย์ ยัน ยันประเทศไทย
ใกล้ได้หลายๆขอทีมงานปิยธิดา จง โชคดี
3 2 1ไป
ตึง ตึงหน้า แบบไหนนุ่มแบบไหน
ของดาบสามดาบนะครับ จังหวะสุดท้ายลำ เงาเงาลำลองลองแล้วก็ข้อโยกขึ้นไปนะครับ ลมโตดึกดักดึกดัก มันลึกตึกตักขึ้นเกิดอะไรขึ้นเช็คนะครับ
เอาไปซะ ขออนุญาต
เขาเรียกว่าหมอช้าง เป็นนก
นั่นคือผลงานของที่ ช้างเผือกมันไปซะก่อนนะ
ช้างเผือก
ไปหมอช้างไป
เนียบมากมาก
แน่นอนของเขา
อินเด เนียน อีลูเฟนดอน
ครับ
หนึ่งในสายไทยหนึ่งบังนะครับ ทีมงานช้างเผือก
พอบอกไปจริงเท่านั้นละไอ้รอดเอ้ย
เดียวเลย
ปูนนะ ใบหวยบอกพี่บอกน้อง ตีลังกาผู้ปั๊บ
เป็นน้อง ถ้าเป็นน้องไฟน้อยเขาเอิ้นว่าหมอช้าง ถ้าเป็นน้องไฟใหญ่เขาว่าอีเลฟเฟนดอน
คอสองจังหวะสามจังหวะ สี่จังหวะคุณแล้วมุตุ
แน่นอน การเดินทางถือว่าสดใสซาบซ่านะครับสำหรับทีมงานช้างเผือกมากหน่อยสำเร็จติดตาม
หาดี
การเดินทางการว่างที่พี่จะลองคุยกันนั่น ขามแล้วนะครับ ตอนนี้เข้ามาฟังเรื่อง เวลาสูงสุดที่เพิ่นที่ทำได้ ส่วนบางตัวไปกับเตรียมเด้อทั้งนั้นนะครับเตรียมความพร้อม ต่างเผือกลง ปล่อยบางต่อไปกันเลยนะครับ
ออดน้อยลูกบันโพนเรียบร้อยแล้ว
40ผ่านไป พี่น้องเบื้องป่าขาวนะครับเมฆขาวลอยโตเคลื่อนโตสีขาวกระทบเมฆขาวนะครับ เป็นป่าน้ำเงินแวงแวง แน่นอนหลุดลอดลงมาเป็นเมฆเท่าๆเพื่อนๆหัวหางสลับซ้ายขวาไปมา นี่คือลีลาการลงของบั้งไฟเก่งอีกหนึ่งค่าย น่าติดตามนะครับนี่แค่บั้งแรกๆเท่านั้นนะครับ สร้างความปวดเหียนเวียนเก่าให้คณะผู้ติดตามทั้งตำแล้ว
380พันไป
นะ
400อยู่บ่หลาย
น่าติดตามนะครับจุดปับก็คือน้ำอึงไข่แล้วตั้งแต่บังแรกพอบรรจุก้อนหมูนะครับ ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา ตึ้ง400พอดี
นั่นคือผลงานของทีม
จอเจริญสุข
แต่คำจริงบ่เว้าเล่นอยากให้ซองเห็น
อย่าเล่นโดยความมั่นใจเด้อทิศเอ้ย
3 2 1ไป
จอเจริญสุข
เสียงนุ่มนิ่มนุ่มนวล
ใส่เหล่าไฟ
ทางดีเหลือเกิน แต่เป็นทางที่โล่งๆแบบนี้ละทุกๆบังเด้อผมไปเงินเยอะๆนี่
ติดเรียบร้อยนะคะจอเจริญสุขนะคะ
ขอกระหาจังพวกเกิด
เลขลงกับ40เที่ยงนะคะ
340พันไป เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อท่านเบิ่งเด้อ นี่เลข80บ่ท่าน เลข90นี่ก็เบิ่งกันได้นะครับ เป็นได้60โอ้ยไปองศานี่นะครับ จอจะเริ่มสุก เตรียมตัวในนี่เข้า85บาท เบิ่งเลยเบิ่งเลย90ก็ผ่านแล้ว ตามมา พุ่ง400พอดี มาตรฐานกับมาตรฐาน
ข้อโจข้อ
หนุ่มกทม
ข้อโจข้อสูดีนะครับ
วาง ทิศทางดีครับทิศทางดีมากๆนะครับยอดแน่นอน
วางหางเรียบร้อย
55 85เลขรหัส
อ๋อ
ที่รอบระวังทันทีนะครับระวังมันล่มใกล้ขึ้นน้ำกัน415คะแนน
415คะแนนนะ ของกทม
นะ ออกไปเปิดแล้วโชคดี3 2 1 ไป
สราชวงศ์ ที่นี่เลย
อีลี่อีกแล้วครับท่าน
ขีดสุดของความแรงโอ้ยว่าเป็นขายน้ำมันเครื่อง ขึ้นคักขึ้นแน่เอาพิเศษเลย
กับวัตถุเป็นเกลียวนะครับ ท้องแตกก็ทำเด้อไม่ท้องแตกนะครับ สาลี นะ ออกไปเปิดแล้ว เราใจเหลือเกิน สุดยอด ก็ต้องลุ้นกันนะครับเพราะว่าเลข5ห้องบอธรรมดานะครับ เลข400คือหมวกนะครับ ข้อหลายกองเหลือเกินเด้อนะครับสุดยอดนะครับกอง2กอง3เกี่ยวขึ้นเลยเด้อ หมอข้อเขาก็จะได้90มากหน่อยกำไรไม่ทราบหายดี โอ้110 ปีกับฟันยังไม่ทันดับ สมซาสมลือ สมราคา ได้รุ่นได้ท้ายกันเลยนะครับไม่ต้องเป็นอย่างไรกันเบิกกันไป
เบา
บ่มีแนวขึ้นแล้วล่ะคันขึ้นไปปาน
ชัดเจนนะท่าน นี่ ตอนนี้เพิ่งจะได้8 เมตรนะครับ นี่นะผมบอกแล้วนะครับเบิ่งกันครับ ตามลงมา ตึง390ชัดเจน
วุฒิชัย ที่นี่เลย
ดันป้า
ที่เลย โอ้ยกินดีกันหมดเลย บ่เงียงบ่มวย ตีเส้นเกียนเส้นขึ้น
ล่างลงล่างป้า ล่างป้า ล่างป้า ล่างไปอีก
40ล่างไปอีก
สมควรแก่เวลา10เลนเรียบร้อย งามเหลือเกิน วางหางนี้ หัวไฟเปิด หางดี คือจะเห็นแต่ เลขกำกับบอ วุฒิชัย
53 53 453
440ก็ตามแล้วนะครับ ตัวเลขเนี่ยตัวทำมันเลือกจะออกตัวครับ ตัวละเมืองเลข5เลข6ไปบุละไปนั่น เลข6บุละ สุดยอดนะครับ วุฒิชัย463ก็ขามแล้วนะครับ
ปาด เกือบ500
และ ตามลงมา ตั้ง
รวมถึงเนาะ
475
ปาด
จะเล็ก
475คะแนนนะคะวุฒิชัยเบิกฟ้า น้องฟอร์ดอ๋อ
ไปลูกมา
ดูนะครับ บังไฟบ้านคอย บังไฟบ้านคอยนี่นี่
นี่ละ
บังไฟอาวโต
นี่ละน้องฟอร์ดอีสาน
โอ้ยโมโหจะบอกอะไรคุณ บุตตุ
ยังบ่อวยนะครับ ยังบ่อวยอีกนะครับ
ละ
ยังไปต่อนะครับ
ไปคักๆไว้ก็ได้คุณโตเอ้ย
สมควรใช้เวลาละโต
เด็กอยู่นี่
คือบอกง่ายครับแต่ว่า ลูกเจ้าของอยู่เฮียนยังบอกง่ายปานนี้
นี่เราบอกไฟบ้านข่อยนะครับเขามัดอยู่บนเศร้านี่ ทางคอกไก่ข่อยหละ
หัวไฟเปิดเรียบร้อย ทำเวลาอยู่กลางอากาศด้วยครับ สถิติไหม
สถิติใหม่อีกแล้ว น้องฟอร์ด หอมแดงนะ
ตามมา เปิด480
480 คะแน
นะครับผู้ที่ใช้นะครับ
นปาด สู้เต็มที่แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ในบั้งต่อไป
ก่อนให้เคลียร์ก่อนนะครับ
วัยรุ่น T2A บวกเจ๊ไก่
โอ้ยแบบเบาแม่งเนี่ย นี่ฟัง ซอยทางลาพงเจริญในเร็วทีมงานนะครับบอกขึ้นนี่ มาดึงซอยไปเมื่อกี้มาดึงซอยไปนะ ซอยกันครับพงเจริญเอาขึ้นฐานครับ ตอนนี้ในช่วงรอ รหัสไปที่นี่ครับทีมงานแอดเทวดา พี่เลี้ยงสตตสายไฟขั้นตอนสุดท้าย คะแนนได้หลายกับทีมงานแอดเทวดา ขอทีมงานจง โชคดี
แอดเทวดา ไล่50 บาทแต่ว่าข่อยเสีย2 ล้าน เอา หมุนหมุนหมุน เบรก คันสีเบรกอยู่กลางฟ้าปะนี่นะบอก
เปิดกันไปนะครับ โครงการน้ำอ้อมเดิม
เย้แต่มันไปแนวนี้มันก็ได้สาวอยู่ไปฟันดีนะบอกไม่ได้กินรถหรอก
ปล่อยยังตูดเอาขึ้น
งวกงวก บางนี้ต่อได้รถ คันบ่ได้บางนี้นะบอก เอาบางไม่ก็ได้ต่อ แต่ว่าเขาได้เขามั่นใจว่าบางนี้สิออก410กับ400
เลยนะครับออกไปเบิ้งเลยท่านถามว่ามั่นใจนะครับ
50ผ่านไป เบิ่งราคาไหนเลย90เบิ่งให้ดีนั่น
ไปดูด้วยนะครับไปดูด้วย
เบิ่งน้ำกันเลยเบิ่งน้ำกันเลยครับมันนี่ถนัดทุกนี้นะครับ
แบบเบาอ่ะอุ้ยคือแบบเบาแม่งนี่ นี่ฟองนี้เลยฟองนี้เลยแม่ไปฟองนี้เลย มันจะฟองอยู่เห็นป่ะเราอ่ะ
ให้ความสนใจมากมาก
บรรยายไปเรื่อย
80ผ่านไป เบิ่งเลยนะครับ90ผ่านไป กีฬาครับ ตามแล้ว นี่คือมันได้ทุกวิท่าน395
ขออนุญาตด้วยนะเด้อมีจุดไหนติดขัดบ่ ขอที่งานนะค่อนข้างในจง สุขี 3 2 1ไป
10 40นะคะ
ไปบ้านคอยไปบ้านคอย รองานเหลือเกินนี่แหละเจ้าของงานราศีสมัยเขาทุกมือนะครับ เงินตัวไปราศีมาเขาทุกมือ ลามไปลงลามมา40ลำโต สมควรแก่เวลาเลยนี้ มาบอกง่ายเลย ไฟบ้านไป ครับครับกำลังอยากดันนะครับอยากดันเด้อหัวไฟยังไม่เปิดครับ
หลายเกี่ยวแต่เบิ่งนะผมสนใจกันเด้อ
มันคือดันโตนั่นมัน
ดันสามเกี่ยวเห็นเลยนะ
เบิ่งนะเด้อ โอ้ยตัวเลยเลย
ยังไม่สนนะครับยังไม่สนนะครับ
มันดันหลอกคือดอก
เบิ่งนะครับที่ข้างข้างนอกข้างด้วยกัน
หัวไฟแดงเปิดเรียบร้อย มันเป็นยังไง
วางไปตามเรียนนะครับ
3 4 20ละ20 20ไปหา30ดอกตัวไหนนะครับมาเลย
ได้30
20ก็มาแล้ว ทำเราอยู่กลางอากาศนะครับ เอาละนะ ทุ่ม330ถูกต้องแล้ว
เคยวังหิน เสร็จแล้ว ลำดับแล้ว
บอกเลย
เด้อพี่น้อง
บอกบอหมุน สปีดตัวจังหวะสุดท้ายหมุนแรงถึงกำลังนะครับ
วันนี้ไม่เหมือนวันวานนะ เลยวันนี้ วันนี้กองก็ยอกอยู่นะวันนี้ เรียบร้อยนะครับ ไปวังหิน